สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พบกับสงค์ ชำนาญเช่นเคยครับผม ให้พี่น้องชมบรรยากาศเป็น นี่ครับ ทุ่งนา พู้นพี่น้อง ฝน สายฝน <laughs> กำลังเทลงมาครับผม พู้น พู้น นี่ทั้งอยู่ไกลเติบอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งพี่น้อง นี่คือบรรยากาศในนาโซนบ้านฮังครับนี่ เบิ่งข้าวพี่น้อง นี่ฝั่งขวามือนี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยครับ เหลืองเห่อเลย แต่ฝั่งซ้ายมือใส่แล้ว ตัวนี้ของนาตรงข้ามกันครับนี่ เพิ่นตัดนะ น้ำบ่มีพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ผลครับผมนะ ก็เขียวขึ้นมาหน่อยนึงอยู่ <laughs> นะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ผลปานใดครับ ช่วงนี้ถือว่าฝนบ่ตกเลย พายุว่าสิเข้ามา พายุไอ้ เบิ่งติละครับนั่น ตัวนี้ตัดออกกัน เข้ากัน พู้นพี่น้อง สายฝน <laughs> โอ้ ถือว่าแล้งคักพี่น้อง ในโซนตำบลหนองอึ่ง อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ปีนี้ถือว่าแล้งสุดๆ เลยพี่น้อง แล้งกว่าทุกปี เบิ่งติละครับนั่น ดินแห้งคอรอพี่น้องเอ้ยนั่น สิใส่ปุ๋ยก็ใส่บ่ได้ครับนี่ นาผมอยู่นี่ 3 ไร่ 2 งานครับผมนี่ ใส่ข้าว กข 15 พี่น้องนี่ นี่เบิ่งติล่ะ หญ้าก็ขีดคาต้นไม้ไปแล้วนั่น <laughs> นั่น แต่ว่าไอ้ว่าสิใส่ปุ๋ยก็เสียฝนก็บ่ตกลงมา เบิ่งติล่ะครับ โอ้ย ต้นข้าวแห้ง พุ้น ฝั่งตรงข้ามกันเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยแล้วครับนั่น ก็เขียวดีอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยดีปานใดนะ บ่ค่อยได้ผลปานใด เพราะว่ามันบ่ละลายเนาะ นั่นเบิ่งติล่ะ มันก็เป็นกระด้างกระด้าวครับ เพราะว่าน้ำบ่มีเนาะ ตกพอรินนะ เพิ่นก็เอามาใส่นะพี่น้อง อากาศดีอยู่ ตอนเช้าลมพัดวีๆ คือหน้าหนาวนี่พี่น้อง คือฝนมันสิเบิดนี่แหม ผมเลยว่า โอ้ย คันแบบนี้บ่ได้กินข้าวแล้วเด้อว่า รอเบิ่งอีกหน่อยหนึ่งครับผม เบิ่งมื้อสองมื้อนี่ หรือฮอดสิ้นเดือนนี่นะ รอเบิ่งฮอดสิ้นเดือนว่าฝนสิมาบ่ เพราะว่าคันฝนบ่ตกก็คือบ่หานใส่ปุ๋ยแน่นอน เบิ่งดินครับผมนั่น รอให้ฝนตกมาก่อนพุ้น สายฝนของพุ้นมืดตึ๊บครับผม พุ้นทางบ้านบกฮุ่งพุ้น แต่ว่าทางนี้แจ้งจ่างป่างพี่น้อง เบิ่งติล่ะนั่น <laughs> แจ้งจ่างป่างครับผมนะ เอา คลิปนี้ก็ทักทายส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ